ทีเซ็บจับมือสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทย โชว์ผลงานคว้า 3 งานประชุมนานาชาติด้านวิศวกรรมไฟฟ้า พลังงาน จัดใหญ่ใน 3 เมืองไมซ์ไทยต่อเนื่อง 3 ปี งาน IEEE PES Annual Asia Pacific Power and Energy Engineering Conference 2023 ที่เชียงใหม่ ปี 2566 งาน IEEE International Smart City Conference 2024 ที่พัทยา ปี 2567 และงาน IEEE PES GTD Grand International Conference and Exposition Asia 2025 ในปี 2568 ณ กรุงเทพมหานคร คาดดึงผู้ร่วมงานจากทั่วโลกรวมกว่าหมื่นคน สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า 837 ล้านบาท
การจัดงานประชุมในครั้งนี้นะคะ แน่นอนเลยก็คือเราจะสามารถนำเอาผู้ที่อยู่ในวงการ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของอุตสาหกรรมเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าพลังงาน แล้วก็เรื่องเกี่ยวทางด้านวิศวกรรมเข้าสู่ประเทศไทย สิ่งที่ประเทศไทยจะได้นอกเหนือจากในเชิงเศรษฐกิจเนื่องจากว่านานาชาติจะต้องเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยแล้ว โดยธรรมชาติเลยก็คือผู้ที่มาร่วมประชุมนะคะ ก็จะสามารถร่วมประชุมเสร็จแล้วก็เดินทางไปเพื่อที่จะหาประสบการณ์ส่วนตัวได้ นั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วย นอกเหนือจากตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่ององค์ความรู้ที่เรานำเอาผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมารวมตัวกัน แล้วก็มาพูดถึงวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะในประเทศไทย แต่ว่าในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องที่ต้องอาศัยพลังงานเรื่องของไฟฟ้า รวมทั้งเรื่องของวิศวกรรมในทุกๆสาขาค่ะ ในการจัดประชุมในครั้งนี้นะคะ ที่เราไปประมูลสิทธิ์มาก็ถือว่าเป็นการแสดงศักยภาพของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีเยี่ยม เพราะว่าในการประมูลสิทธิ์ครั้งนี้เราได้มาเลยทีเดียว 3 งานใน 3 ปีต่อเนื่อง แล้วก็เรานำเอาไปลงในเมืองไมซ์ที่สำคัญ 3 เมืองด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นพัทยาเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพนะคะ หนึ่งในหลักเกณฑ์ในการเลือกเมืองก็คือองค์ประกอบความพร้อม ไม่เพียงแต่เรื่องการเดินทาง แต่เป็นเรื่องของที่พักที่จะสามารถรองรับผู้ที่เข้าร่วมประชุมจากนานาชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นจากประเทศในโซนใดก็แล้วแต่ พัทยาเชียงใหม่และกรุงเทพมีความพร้อมในเรื่องนี้ทั้งหมดค่ะ